จะ เปิดร้านใหม่ Long Time No See
วันนี้จะทำกี่เมนู
เกือบ 40 นะ คือผมขอดูสูตรตัวเองก่อนลืมไปหมดแล้ว อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ว่ะ 70 30หมายถึงมัน 70 นะเราเล่นเราเล่นนี่อะไรเนยเหรอทำไมมันเหลืองเงี้ย เหี้ยมาก อันนี้รสชาติเหี้ยมาก มั่วละเฮียเลยโอ้โหที่นี่หวานมากใกล้ละแต่ยังไม่ใช่ ชูรสป่ะ <laughs> ใช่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 อย่าให้มันยากเลยอุบาทมาก เอายัง เอาดีหน้าตาไม่จริงจังเลย อร่อย โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับนานๆทีเราจะได้มาถ่ายอะไรตามของผมส่วนตัวเนาะอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้เพราะว่าผมจะ เปิดร้านใหม่ ร้านอะไรทุกคนงงคือผมอยากจะเปิดแบบ อาหารธรรมดา comfort food ง่ายๆ มีเพลงฟังเพราะๆอะไรเงี้ย วันนี้ผมก็เลยจะมาให้ดูว่า เวลาเราทำเมนูร้านอาหารเนี่ย เราทำยังไงบ้างวันนี้แหละเป็นวันที่ทำสูตรวันแรกก็เลยอยากจะให้ ไปดูกันเพราะว่าน่าสนใจมากจริงๆร้านจะชื่อว่า Long Time No See ชื่อ LTNS เนาะ Long Time No See ซึ่งมันจะเป็น bar and restaurant เล็กๆอยู่สุขุมวิท 33 ต้นซอยอยู่ฝั่งขวาขวามือมีดนตรีดีๆฟัง ดนตรีสดอาหารก็อร่อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใคร อยากรู้มาลองได้นะครับก็ วันนี้จะเป็นวันแรกที่จะมาทำเมนูเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าในเมนูทำอะไรบ้างเดี๋ยวติดไมค์ไว้ตลอดโอเค
เนี่ย
อุ้ยหั่นให้แล้วเหรอโอเค
สับเลยครับ
หั่นจริงๆเยอะกว่านี้ก็ได้นะกินกี่คนอ่ะสมมติเราหั่นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หั่นเป็นเส้น
วันนี้จะทำกี่เมนู
ถ้าตามในนั้นน่าจะประมาณอยู่ที่ เกือบ40นะ
คือเป็นเมนูทั้งหมดที่จะขายในร้าน
ใช่
เมนูแรก
บีฟทาท่า จริงๆบางทีมันมีแบบ เมนูเก่าบ้างที่เคยใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่ได้ใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ย เอามา reuse ได้กินข้าวได้จริงจริงจังอาหารสวยอาหารสวย สันในนะครับ อย่างก็จะเอามาหั่นให้มันเล็กๆมีดสันคมมากเลยอ่ะ คมผิดด้านที่
ตรงสองด้านเป็นดาบ
ไอ้ด้านที่ควรจะคมก็ไม่ เนี่ยแล้วก็จะมีทีมน้องๆมาช่วยนะครับทำจริงนะเมนูก็ ทำบ้าง make a dish บ้าง นู่นนี่นั่นบ้างจริงๆอันนี้ก็เคยทำนะที่ไหนวะโทสป่ะอ๋อนู่นไงที่เราไปทำเมนูให้กับ
เคย
ที่เอ็มควอเทีย
อ๋อใช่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 
ใช่ป่ะ เอามาเยอะๆหน่อยก็ได้ครับเผื่อกินหลายๆคนเพราะว่าทำทีเดียวจะได้ ชิมทุกคน สมมตินะ ตัดออกมา200 กรัม ได้กี่ชิ้นแล้วเดี๋ยวพอจะเสิร์ฟจริงจะได้รู้ว่าอ๋อ1จานเนี่ยแบ่งไปเลยทีละ180 กรัม170 กรัมเลยหรืออะไรเงี้ยจะได้ไปส่งทำราคาต้นทุนได้ แล้วปรุงยังไงถึงจะจำได้บ้าง จดตวง เอาถ้วยมา แล้วก็วางไว้นี่เกลือ พริกไทย ลองก่อนนะยังไม่ต้องจด
ใช่ครับใช่
น่าจะสัก5 กรัมลองสัก ครึ่งกรัม นิดเดียวอ่ะ
ประมาณหยิบ
หยิบ
หนึ่ง
หนึ่ง
โอเค
มันน้อยมากแต่เดี๋ยวตอนซื้อผมบอกไว้แล้วว่าเอา70 30หมายถึงมัน70นะ เราเล่น นี่อะไรเนยเหรอ
จะมี
ทำไมมันเหลืองเงี้ยแอนโชวี่ก็ไม่น่าใช่พี่ว่าต้องใส่อะไรผิด
ไม่งั้นมันลดน้ำมันได้ไหมคะ
ลดได้จริงๆน้ำมันต้องใส่น้อยกว่านี้เยอะมากเลย
ทำไอ้นี่เหรอฮอลิเดย์ใส่แล้วเนี่ยที่มันเป็นริมๆนี่คือมายองเนสมั้ง
อันนี้ใส่มายองเนสยัง ใส่ อาจจะต้องขึ้นใหม่อ่ะ
ได้
นี่อะไรเพราะว่าจริงๆแอนโชวี่ไม่ได้ทำให้มันจับตัวหรอกมันแค่กลิ่นเฉยๆแต่พี่ว่าน่าใส่น้ำมันเยอะเกิน ลดน้ำมัน
ใส่น้ำมันครึ่งหนึ่ง
ค่อยๆใส่ทีละนิดก็ได้นะ
ทำให้
เอาทุกอย่างใส่ยกเว้น
น้ำมัน
น้ำมันก่อนเลยใส่ทุกอย่างผสมให้หมดเลยยกเว้นน้ำมัน ชอบกินเบอร์เกอร์ก้อนหนาหรือก้อนบางแต่ซ้อนสองชั้น
อ๋อผมชอบก้อนหนาครับ
ชอบก้อนหนาๆ
ใช่
แล้วข้างในไม่ต้องสุกมากอย่างนี้หรอ
ใช่ครับประมาณมีเดียมประมาณเนี้ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวทำทั้งสองอย่างเลย ปั้นก้อนหลวมๆไว้ อย่างนั้นแหละหลวมๆหลวมๆเดี๋ยวค่อยเพราะเดี๋ยวต้องบี้75 75เป็น150 กรัมเบอร์เกอร์โอเคได้ก้อนใหญ่ก็150 กรัมโอเคอันนี้ได้1เบอร์เกอร์เดี๋ยวขอดูสูตรตัวเองก่อนลืมไปหมดละ ทำซอสเบอร์เกอร์อยากทำบิ๊กแม็ก บิ๊กแม็กเหมือนแม็กอะแต่แค่ ทุกอย่างดีขึ้นกว่าเดิมอ๋อของเขาก็ดีแต่หมายถึงว่าใช้เนื้อดีขึ้นใช้เนื้อดีขึ้นเชียหาง่ายกูอีกแล้ว แล้วก็ relish มีไหมครับ pickle relish sweet relish โอเค caper gherkin โอเค อร่อยด้วยซ้ำจำสูตรไม่ได้ว่ะ
ใส่ยังพี่ใส่ยัง
ยังครับยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเหลือFrench dressing ก็จะจบละ หรือต้องใส่มัสตาร์ดสักหน่อยวะมั่วละเชียเลย เอาปาปริก้าใส่อีกนิดนึงได้ไหมมันไม่แดงเลยอะ โอเคแช่เย็นมันจะได้เซ็ตตัว เยี่ยมาก อันนี้รสชาติเยี่ยมาก
แม่งรสยาก
ลองคนละสูตรไหมมา พี่ว่าอันนี้ กลิ่นได้แต่ไม่มีความเปรี้ยวเลยเอามะนาวมาใส่ โอ้โหที่นี่หวานมาก เค็มขึ้นนิดนึงเอาลองเกลือได้ไหมครับ ใกล้ละแต่ยังไม่ใช่ เหมือนจะใช่แล้วแต่ขาดอะไรสักอย่าง มันขาดแบบ ชูรสป่ะ ใช่ป่ะ
คนอใส่ไหม
ใช่ป่ะ
แนะนำเป็นรสดีไก่ไหม
ลองดูดิลองดูดิลองดู
เออลองรสดีไก่ดิ
เปรี้ยวเค็มหวาน เผ็ด เหี้ยแต่มันขาดอะไรสักอย่าง
นี่ก็ล่วงทั้งหัว
ไม่สน ไม่สน เออ
ลงแล้ว
แต่ลดเปรี้ยวนิดนึง
อูมามินี่เอง <laughs> อูมามินี่เองที่ขาดไป
ใช่ไหม
เปรี้ยวมันก็นำ
อาจจะลดเปรี้ยวนิดหน่อยเอาเปรี้ยวออกนิดนึง
เปรี้ยวมันนำ
เอาเปรี้ยวลงนิดนึงไม่เป็นไรเติมพวกนี้เพิ่มก็ได้เอ้ยผสมเท่าไหร่นะ <laughs> เริ่มใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองชิมดูแล้วลองผสมดูครับ
ได้
50พอดีเป๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อาจจะพอ25ก่อน
หอมแดง25รส
มัสตาร์ด มีน้ำผึ้งไหมครับในร้านโอเค ไปเลยสักช้อนอันนี้ครึ่งช้อนนะ ช้อนหนึ่ง
ขอชั่งได้ไหม
ได้ครับ ใส่ทีนี้ก่อน10 กรัม แล้วก็หั่นแตงกวาดองกับ caper สับให้ผมหน่อย white wine vinegar จริงๆอ่ะอยากได้ rice wine ข้าว vinegar ข้าวใช่ใช่แต่ white wine ก็ได้วันนี้ไปก่อนอันนี้มีอยู่8
แต่นะคะ
ไม่รู้ครับทำอาหารอะไรวะไม่รู้เลยสักอย่าง ต้องหั่นใหญ่กว่านี้หน่อยวะ อร่อยแล้วนะ ขนมปัง อาบเนย แล้วก็ไป sear ทาเนยแล้วก็ sear บนกระทะ โอเคอันนี้เสร็จแล้วเบอร์เกอร์เสร็จเบอร์เกอร์เหลือ bun ไม่มีแล้วก็ อะไรอีกวะ สมองไปหมดละ ซีซ่าสลัด มึงชอบกินซีซ่าสลัดไข่ยางมะตูมหรือไข่ออนเซน หรือ poach ได้ใช่ไหมครับต้องเริ่มทำให้ข้างนอกกินละ แล้วก็เบคอน crouton ไข่ cos dressing เสร็จแล้ว สลัดเสร็จเลยสุดยอดอาบดิอาบเนยดิพอแล้วครับมาจุดเตาเลยเดี๋ยวผมช่วยเสียด้วยระหว่างนี้ จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวมันช้าเกินเดี๋ยวได้กลับบ้านทุ่ม ได้ยัง
น่าจะประมาณนี้
ไม่มีประมาณดิต้องอร่อยแล้วดิ
อร่อยแล้ว
เผ็ดกว่านี้ได้เนาะ พริกป่นปะ หรือพริกป่นไปเลย ต้องเผ็ดหน่อย
ผมว่า
อืม แต่มันอร่อยแล้วนะอันนี้ก็อร่อย
หรือ
เผ็ดแล้วผม
เผ็ดยัง
แต่สำหรับคนไม่ค่อยกินเผ็ดน่าจะ
นี่ไม่กินเผ็ด เอาจริงอย่าให้มันยากเลยเดี๋ยวตอนทำจริงแล้วมันลำบากวางๆเข้าไว้
ตอนทำจริงลำบาก
ใช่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 อย่าให้มันยากเลย อุบาทมาก ทาท่าโทสต์ เนื้อได้
เอาอีก
ใส่ครึ่งลูก ใกล้แล้วชุบไว้ก่อนก็ได้นะครับปรุงเกลือพริกไทยอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะแบบถ้าปรุงอันนั้นเยอะแล้วก็ปรุงอันนี้น้อยหน่อยแต่อยากให้ปรุงทุก layer ที่ไปแปะ มันจะสุกยากไหมไม่ยากมั้ง
ไม่ยากครับมันเป็นแป้งแห้งเลย
คือถ้ากลัวไม่สุกก็อาจจะไฟอ่อนก่อนแล้วค่อยเป็นรีดน้ำมันออกตอนหลัง รู้ละทำนี่ ขอกระทะทำซอสหน่อยครับ อะไรวะ ขาดอะไรสักอย่างเลย อุ้ย ขอโทษครับ เตาทอด
เพิ่มไปอีก10ครับ
พอไหม
ไฟไว้ที่150แรงไปไหมครับ
เบาเกินครับ กลัวสุกว่ะ สองรอบแล้วกัน ไปเอาลงเลย
ครึ่งทางยัง
ซึ่งยังไม่ได้เริ่มปลาเลย เป็นไฟรายครับเป็นไฟราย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 ชุบแป้งทอดให้หน่อยไฟชุบแป้งก่อนนะ อยากดูที่บ้านมาแล้ว อันนี้ชิมก่อน ได้ ตัวนะ พวกนี้ อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยยัง
อร่อย
เอาดีหน้าตาไม่จริงใจเลย
อร่อย
โอเคไอ้เหี้ยหน้าตาไม่จริงใจเลย มองพื้นแล้วบอกว่ามึงก็อร่อยแล้วก็อร่อยแล้ว นะฮะที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วเหนื่อยมากโอ้โหเอาจริงนะยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะแล้วมันก็แบบ
เมื่อกี้ได้กี่เมนู
ประมาณ10แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเราไม่เคยคุ้นชินกับทีมเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันใหม่มากที่จะต้องสื่อสารเนี่ยเราแบบมาตัวคนเดียวเนาะเราไม่ได้แบบแบกทีมมาด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะยังไงก็แล้วแต่ ฝากด้วยแล้วกันครับทุกคน Long Time No See นะครับ LTNS นะครับสุขุมวิท33เข้ามาจากหน้าปากซอยทางขวามือนะครับประมาณ400 เมตรเจอเลย ตั้งแต่ ตุลาคมเป็นต้นไป เจอกัน